สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Plants vs Zombies ภาค 2 กันนะ ไม่ได้ทำมา 4 เดือนแล้ว อะไรวะเนี่ย ทาโก้งั้นเหรอน้องทันตะวันสองหัว บล็อกชอย เจ้าบูมมาแรง และเราก็ทำการอัปเกรดโปเตโต้ไหม
Wow.
แล้วเราก็จะเอาน้องแข็งมาด้วย ปิดท้ายด้วยเจ้าวอลนัท ตอนนี้แสงอาทิตย์ไม่พอที่จะปลูกทันตะวันสองหัวก็ต้องรอกันไป นั่นไงมาแล้ว โอ้โห การแจ้งเตือนช่องฮีโร่เวิร์ดมาไงเนี่ย เราได้เวลาวางทันตะวันสองหัวแล้ว เอาซอมบี้โจรสลัดใส่ต่างหู มีแค่ผ้าโพกหัวพร้อม ตรงนั้นไม่ได้วางตรงนี้ละกัน นี่คุณพี่กำลังเดินจงกรมอยู่หรือเปล่าเนี่ย ตุ้มกลายเป็นโกโก้ครัน โอ้มาอีกตัวแล้วไง อาจึกกึ๋ยนี่เนี่ยอ้าววางผิด จะวางตรงนี้นะครับ ตะกี้เหมือนมันพูดว่า เฮ้ยสหอยเลย เอามาเหยียบเจ้าโปเตโต้ไหมซะดีๆ เรียบร้อยไปอีกเลยครับท่าน มาเจอบล็อกช้อยหน่อยเป็นไง แล้วก็น้องบูมแมลงอีกตัว คงไม่มีอะไรมากแล้วละมั้ง วางบล็อกช้อยมาอีกตัว แล้วก็วางโปเตโต้ไหม กันหน้าสายเลยทีเดียว <laughs> โดนหมัดเข้าไป ไม่สีหายไปทั้งหัว ซอมบี้สุขีดใส่เสียงนี่ดีไหม น่าหนุกหลังจากนี้ใส่เสียงนี่ดีกว่า โอ้โอดูเหมือนว่าจะมีตัวที่ไม่ได้รับเชิญมานะเนี่ย แต่ก็สู้บล็อกช้อยไม่ได้
อ๋อที่เห็นเขียวๆนั้นซอมบี้ไม่ได้ขึ้นรานะแต่ว่ามันมีพลังงานอยู่ อ๋อในที่สุดซอมบี้ก็มาแล้วเวฟสุดท้าย มาเจอพลังของ plant food หน่อยเป็นยังไง ในที่สุดซอมบี้ก็ตุยหมดแล้ว แล้วผมก็ได้น้องข้าวโพดมาด้วย เจ๋งไปเลย
Wow.
บอกเลยว่าน้องข้าวโพดเป็นตัวโปรดของผมเลยนะ ผมชอบตัวนี้มากๆเลย เพราะว่ามัน stun ซอมบี้ได้ผมชอบสุดๆไปเลยไอตัวนี้ยกคะแนนให้เลย tier S ในใจผม แล้วก็จบด่านแรกแบบ easy มาต่อด่านที่2กันเถอะ เป็นลูกรักก็มาแถวแรกเลยนะ น้องข้าวโพดนี่ และที่เหลือก็ตามๆกันไป ตอนนี้ยังปลูกน้องข้าวโพดไม่ได้ต้องรอแสงตะวันมาก่อน พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลย แต่ว่าอย่ารีบใจร้อนปลูกน้องข้าวโพดจนเกินไป เราต้องปลูกน้องทันตะวันก่อน ได้เวลาปลูกน้องทันตะวันแล้ว ดูเหมือนว่าโจรสลัดต้องการผักซะหน่อย เอาน้องโปเตโต้ไหม แล้วก็ทีนี้ก็เก็บแสงตะวันรัวๆ แต่ว่าเรายังไม่รีบร้อนปลูกอะไรอะนะ นอกเสียจากเจ้าทันตะวันสองหัว กลายเป็นโกโก้คันไปเลยนะคุณซอมบี้ โอ้โห ดันมาเลนเดียวกันอีก ก็ขอให้ท่านพบจุดจบอย่างสหายท่านเมื่อกี้ ก็ยังเดินช้าเหมือนเดิมนั่นแหละ พวกมึงไม่เดินเร็วๆวะ ดีไปเจอเอฟเฟกต์มาใหม่มา smooth กว่าอันตะกี้อีก เวลาซอมบี้ตุยค่อยทำแบบนี้ดีไหม แล้วก็ถึงเวลาน้องข้าวโพดออกโรงแล้ว โอ้โห พี่แกเขียวมาเลยขึ้นลาหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยไม่ใช่ มันมี plant food อยู่ข้างใน แล้วผมก็วางน้องข้าวโพดอีกตัวหนึ่งผมชอบน้องข้าวโพดจริงๆเนาะสายเราสายฟรีนี่มีน้องข้าวโพดนี่มีอุ่นใจมากๆเลย ก็ตอนนี้ไม่มีอะไรทำแล้วแหละ นั่งรออย่างเดียวเลย เอาล่ะทีนี้ก็เวฟสุดท้ายแล้วนะ พูดซะอย่างกับว่ามาสองรอบ ไม่ไหวเดินช้าเหลือเกินใช้แพนฟุตแล้วกัน เอาล่ะใช้เลย โอ้โหวืด <laughs> วืดซะงั้น และแล้วมันก็จบแต่ว่านะทำไมมันนานจัง เหรียญอยู่ไหน โอเคเจอละ และแล้วก็ผ่านด่านที่2ไปแบบไม่ค่อยยากเย็นเท่าไหร่นัก แล้วก็มาถึงด่านที่3จนได้ พอจบนี่พอใกล้จะจบแล้วอีกนิดเดียว เดี๋ยวอันนี้อะไรแปลกๆเฮ้ยเชอรี่นี่หว่าเฮ้ยมันปลดล็อกได้แล้วเหรอ เฮ้ยปลดล็อกเชอรี่ได้เฉยเลยเดี๋ยวแล้วมีตัวไหนอีกไหม อ๋อนี่ไงไอ้ไฟ อีกตัวนึงโหปลดล็อกได้โอเคไม่น่ามีแล้วแหละที่เหลือต้องซื้อเอามาเจ้าทันตะวัน เรามาเริ่มกันดีกว่า บล็อกชอยน้องข้าวโพดไหนๆก็มาแล้วเชอรี่ พร้อมลุยรอแสงตะวันเหมือนเดิม แวบมาแล้ว ก็รอเจ้าทันตะวันรีชาร์จแป๊บหนึ่งโอเคมาแล้ววางเลยแล้วกันซอมบี้ก็มาเลยแล้วกันโอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรมันจะพร้อมขนาดนั้นวางโปเตโต้ไหมได้ยินไหมทุกคนเหมือนมันพูดว่าเฮ้ยสหอย หรือว่ามันพูดว่าเซฮายนะ ก็ช่างเถอะเดี๋ยวก็โดนบอมอยู่ดี รีบเดินหน่อยได้ไหม ตูมกลายเป็นโกโก้คัน อย่างน้อยมันก็พูดคำอื่นบ้างล่ะซอมบี้ ที่รีบเดินหน่อยก็ดีนะโปเตโต้ไหมผมใกล้จะเอาหัวโผล่มาแล้ว นั่นไงพูดปุ๊บโผล่ปั๊บ และก็ตู้มกลายเป็นโกโก้คันอีกตามเคย โอ้โหพี่เขียวขึ้นรามาอีกแล้วเอ้ยแผนฟูดต่างหาก เวลาวางน้องข้าวโพดอีกตัว อ้าวเฮ้ยปลูกผิดเลนซะงั้นอ่ะ ทำคลิปคนเดียวก็วังเวงเหมือนกันนะเนี่ย ดูเหมือนมีซอมบี้กลัวจราจรอยู่แถวนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องวางบล็อกช้อยดักหน้ามันก่อน แต่ดูไปแล้วน้องข้าวโพดผมก็ damage ไม่ค่อยแรงนะเนี่ย มันก็จะถึงตัวอยู่แล้วอะซอมบี้ แต่น้องก็รอด มาให้ต่อยซะดีๆ อ้าว ไม่ได้ต่อยแล้ว จบเลย เฮ้ย นี่ไงโจรสลัดมาแล้ว อ๋อ วางน้องข้าวโพดทำไมเนี่ย อ้าว อยู่ดีๆ ตกน้ำไปเฉยเลย เรามาลองน้องเชอรี่หน่อยดีกว่า ซอมบี้ wave ใหญ่มาถึงแล้วทุกคน มาจบด้วย plant food โอ้โห ได้ต้นมังกรหน้าบูด แต่ว่าวันนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้เนาะ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย
อ้าว นี่ยังอยู่กันอีกเหรอ บอกว่าบ๊ายบายไง บ๊ายบาย